กระติ๊บสวนชาวเน็ตสั้นๆหลังโดนวิจารณ์เดือดปมคอมเมนต์แน็กชาลีเก๋ไก๋ หลายคนคงทราบกันดีว่าแน็กชาลีคบหาดูใจกับยูทูบเบอร์สาวคนดังเก๋ไก๋ได้เพียงไม่นาน และล่าสุดเป็นดราม่าจนได้เมื่อแน็กชาลีนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเล่นเปียโนอวยพรวันเกิดแฟนสาวพร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอให้เก๋มีความสุขมากๆครับขอให้ทุกๆวันมีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้มีแต่คนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไป หลังจากนั้นก็ทำเอากระติ๊บชวันกรถูกวิจารณ์เดือดสนั่นหลังโผล่คอมเมนต์แน็กชาลีเก๋ไก๋ แค่ประโยคเดียวสั้นๆแต่กลับงานเข้าเต็มๆโดยสาเหตุมาจากสาวกระติ๊บชวันกร ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าดูดีกว่าอีกคู่เยอะฮีบีดีกะ ทำคนแห่กดไลค์ไปเกือบหมื่นคนท่ามกลางชาวเน็ตต่างที่เข้ามาคอมเมนต์เดือดว่าผมแฟนคลับชาลีนะ แต่เมนแบบนี้มันไม่ได้ดูดีเลยครับแฟนคลับชาลีจริงๆก็คงไม่ได้ชอบใจอะไร ถ้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กันต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไปเหน็บเขาแบบนี้ชมคู่นี้แต่แขวะอีกคู่มันดีหรอคะโตแล้วควรมีวุฒิภาวะให้มาก คอมเมนต์แขวะให้คนอื่นตามไม่น่ารักการที่จะชมคนอื่นไม่เห็นต้องแซะคนอื่นเลยดูไม่มีวุฒิภาวะเลยค่ะมารยาทขั้นพื้นฐานโบ้งมากเลยนะคะ คุณกระติ๊บงานนี้กระติ๊บชวันกรนั้นก็ได้สวนชาวเน็ตสั้นๆหลังโดนวิจารณ์เดือดปมคอมเมนต์แน็ก ชาลีเก๋ไก๋ โดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า คุณมีสิทธิ์อะไรไปคอมเมนต์ว่าดีกว่าอีกคู่หนึ่งเยอะคุณรู้จักเขาเหรอ โตแล้วนะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆอวยพรฝั่งนี้ได้แล้วจะไปเซะฝั่งนู้นทำไมทำตัวทุเรศสุด ฝั่งนู้นไปทำอะไรให้คุณหักประสาทเหรอเซะเขาเฉย ก่อนที่กระติ๊บจะตอบกลับสั้นๆว่าพี่พูดชื่อใครหรือยังอ่ะ